มาออกแล้ว คาราเด จอยรานเป็นตัวนำคู่มูลแมกเนกและซินเวอร์สโนทันเดอร์สโน ขณะนี้ทันเดอร์สโนเป็นตัวนำมูลแมกเนกเป็นตัวที่สองจอเจรันที่สาม กิตานนท์ที่สี่บางกอกที่ห้าที่โค้งปลายสามทันเดอร์สโนเป็นตัวนำมูลแมกเนกเป็นตัวที่สอง กิตานนท์ที่สามบางกอกที่สี่ จอเจียรันที่ห้าต่อไปเป็นเทพอุดม มณีมณฑลและนัทนาชัย ที่โค้งไป สองทางตรงทันเดอร์สโนเป็นตัวนำ คราวนี้มูลแมกเนตเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่มูลแมกเนตเป็นตัวนำทันเดอร์สโนที่สองจอเจรันที่สาม อันนี้ทันเดอร์สโนเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีแต่มูลแมกเนตยังเป็นตัวนำอยู่นี่มูลแมกเนตเป็นตัวนำจอเจรันเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ทีนี้มูลแมกเนตเป็นตัวนำจอเจรันที่สองทันเดอร์สโนที่สาม มาออกแล้ว คาราเด จอยรานเป็นตัวนำคู่มูลแมกเนกและซินเวอร์สโนทันเดอร์สโน ขณะนี้ทันเดอร์สโนเป็นตัวนำมูลแมกเนกเป็นตัวที่สองจอเจรันที่สาม กิตานนท์ที่สี่บางกอกที่ห้าที่โค้งปลายสามทันเดอร์สโนเป็นตัวนำมูลแมกเนกเป็นตัวที่สอง กิตานนท์ที่สามบางกอกที่สี่ จอเจียรันที่ห้าต่อไปเป็นเทพอุดม มณีมณฑลและนัทนาชัย ที่โค้งไป สองทางตรงทันเดอร์สโนเป็นตัวนำ คราวนี้มูลแมกเนตเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่มูลแมกเนตเป็นตัวนำทันเดอร์สโนที่สองจอเจรันที่สาม อันนี้ทันเดอร์สโนเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีแต่มูลแมกเนตยังเป็นตัวนำอยู่นี่มูลแมกเนตเป็นตัวนำจอเจรันเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ทีนี้มูลแมกเนตเป็นตัวนำจอเจรันที่สองทันเดอร์สโนที่สาม